มีอะไรฉันช่วยไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับคุณผู้หญิง
กระโปรงสั้นพอไหมคะ
โอ้ โอ้ย โอ้โหขนหน้าแข้งเยอะมากเลยอะอยากอยากช่วยดึงนึงเลย โอ้โห ผมเป็นคนชอบขนหน้าแข้งนะครับ หลงรักเลยผู้หญิงมีขนหน้าแข้งนะ
ไม่ทันตั้งตัวเลย
มีขนจักแร้ด้วยไหม
ก็ได้ก็ได้
โอ้ยถอดขนรักแร้มาเลย โอ้ย ดีโอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวกว่าเลขาผมอีก ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละ ใช่สองรอบเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวตอนเข้าประชุมเนี่ยก็ตั้งใจทำงานนะครับ
ได้ค่ะ
เออวันนี้เดี๋ยวประธานบริษัทเข้าประชุมด้วยเราก็ตั้งใจทำงานนะอย่าทำให้พี่เสียหน้าเข้าใจไหม
ฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
แต่งตัวอะไรเนี่ย สภาพดูไม่ได้เลยนั่งลงนั่งลง
เออ สวัสดีค่ะท่านประธาน
ประธานเหรอ
คุณสินะที่ชื่อม่อน
ใช่ครับท่านประธาน
ฉันไม่ขอร่วมงานกับคุณค่ะ
แต่ แต่แต่ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะครับ
ผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยเนี่ยเขาให้เกียรติสถานที่นะคะ ไม่ใช่จะเป็นน้ำมือให้ผู้ชายไปคุยโอ้อวดกัน ถ้าคุณเข้าใจประโยคนี้ก่อน ค่อยกลับมาทำงาน ส่วนโปรเจกต์นี้ ฉันจะให้ป๊อปเป็นคนดูแล
ขอบคุณค่ะท่านประธานเกินปุยมุ้ย
และคุณ กลับบ้านไปครับ จำไว้นะครับ ว่าการทำงานก็เหมือนละคร มีบางตอนที่เราต้องแสดง แต่ฉันแสดงทุกตอนแสดงทุกตัวละคร กลับบ้านไปได้แล้วครับ